ねえドラえもん、僕らも行こう。
โบคุโจโมโนกาตาริหรือ Story of Seasons หรือแฟนๆชาวไทยรุ่นเก่าอาจจะคุ้นกับชื่อ Harvest Moon ซึ่งก็คืออีกหนึ่งซีรีส์ที่มีประวัติมายาวนาน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับเกมปลูกผักเลยก็ได้ และหลายๆคนก็ตกหลุมรักไปกับความชิลและชีวิตการทำฟาร์ม ในบรรยากาศร่มรื่น แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำมารวมเข้ากับการ์ตูนระดับตำนานของญี่ปุ่น อย่างโดราเอมอน แต่จริงๆแล้วภาคนี้ไม่ใช่ภาคแรก เพราะนี่คือภาคที่ 2 หลังจากภาคแรกในชื่อ Doraemon Story of Seasons ในปี 2019 ที่ทำออกมาถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียว ก็มาดูกันว่าจะต่อยอดได้ดีขนาดไหน และมีอะไรที่แตกต่างจากภาคแรกบ้างใน
ドラえもん、のび太の牧場物語。大自然の 王国とみんなの家。
Doraemon Story of Seasons Friends of the Great Kingdom Review
見知らぬ星へやってきたのび太たち。
แน่นอนว่าเมื่อเป็นเกมโดราเอมอนเราจะได้เห็นบรรดาตัวละครที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นชิซุกะ ไจแอนท์ ซึเนโอะ โดราเอมอน และตัวละครหลักที่เราจะได้เล่นก็คือโนบิตะ โดยเรื่องราวนั้นจะเริ่มขึ้นที่โนบิตะและ the gang หนีออกจากบ้านเพื่อไปยังโลกใหม่อันไกลโพ้น เลยจักรวาลที่คุ้นเคยไป แต่เมื่อมาถึงก็เกิดเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถกลับไปยังโลกได้ ยังดีว่าสภาพแวดล้อมบนดวงดาวนี้ใกล้เคียงกับโลกมาก และภาคนี้เราจะได้พบกับตัวละครใหม่ที่ชื่อไลท์เจ้าของ location หลักที่เป็นทั้งฟาร์มและที่พักของโนบิตะและผองเพื่อนบนดาวดวงนี้นั่นเองทำให้เป้าหมายหลักๆ ก็คือช่วยฟื้นฟูที่ดินที่ถูกทิ้งร้าง ให้กลับมาทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ได้ เรื่องราวใน Friends of the Great Kingdom เอง ทีมงานก็พยายามทำออกมาให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเป็น Doraemon The Movie ภาคใหม่ แต่ pacing หรือจังหวะของเกมยังคงอ้างอิงจาก Story of Seasons อยู่ ดังนั้นแฟนๆโดราเอมอนที่ไม่ได้เป็นแฟนเกมแนวนี้ ไม่ได้ชอบทำอะไรชิวๆเนิบๆ ก็น่าจะยังคงง่วงได้อยู่ แต่เนื้อเรื่องหลักตลอดประมาณ 25-30 ชั่วโมง ก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ และความอิ่มเอิบสไตล์โดราเอมอนแบบที่แฟนๆ คุ้นเคยอยู่ และเกมนี้จะไม่มี gadget หรือของวิเศษไม่ได้ เพราะมีชื่อของโดราเอมอนอยู่ ที่ของวิเศษเหล่านี้ก็ช่วยเข้ามาเปลี่ยน flow ของ gameplay ได้เยอะเลย เช่นประตูวิเศษที่จะช่วยให้เราวาร์ปไปจุดต่างๆของแผนที่ได้ทันที หรือสร้างเมฆฝนเพื่อรดน้ำต้นไม้ และอื่นๆอีกมากมาย ไปจนถึงของวิเศษที่ทำให้เราไปยังพื้นที่ใหม่ๆได้ ที่จุดนี้แหละที่เข้ามาทำให้ตัวเกมแตกต่างจาก Story of Seasons ทั่วๆไป และน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆโดราเอมอนอมยิ้มได้อย่างแน่นอน และเมื่อเป็นโดราเอมอนก็อาจจะมีบางอย่างที่หายไปจากเกม Story of Seasons ภาคหลัก นั่นก็คือระบบ Romance หรือการแต่งงาน แต่อย่างน้อยๆ เราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์กับบรรดาชาวเมือง สนุกกับงานเทศกาลด้วยกัน ที่เชื่อว่าพอจะมาช่วยเติมเต็มได้บ้างไม่มากก็น้อย
みんなで一緒に暮らしながら。
いただきま
動物のお世話をしたり。
ส่วนของ gameplay หลักใน Friends of the Great Kingdom ก็ยังคงเหมือนกับภาคแรกและจาก Story of Seasons เกมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มตั้งแต่พรวนดิน รดน้ำ ดูแลสัตว์ และส่งสินค้าไปขาย ไปจนถึงทำเหมือง ตกปลา จับแมลง และอื่นๆ ที่เราพอจะนึกออกเมื่อเป็นวิถีชีวิตบ้านไร่ ส่วนที่ถูกพัฒนาจากภาคแรกคือ Quality of Life ในเกม ไม่ว่าจะเป็น list สิ่งที่ต้องทำที่ช่วยเพิ่มหมุดหมายให้รู้ว่าต้องทำอะไร เพื่อที่จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อได้ หรือบอร์ดและเมนูที่จะมีการบอกเวลาทำการของร้านค้า หรืออีเวนต์ต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้เล่นบริหารจัดการเวลาได้ง่ายขึ้นมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีเลิศไปซะหมด อย่างแผนที่ก็ยังทำออกมาได้สับสนอยู่ และบางทีก็ขัดกับที่เห็นจริงๆ ทำให้ต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อน ว่าถนนเส้นนี้จะพาเราไปจุดไหนในแผนที่ ไปจนถึงสล็อตกระเป๋าที่เต็มเร็วจนน่าหงุดหงิด แม้ว่าหลังๆจะอัปเกรดสิ่งต่างๆได้ก็ตาม อย่างที่บอกไปว่าตัวเกมจะมี list สิ่งที่ต้องทำ แต่ก็เป็นแค่ทางเลือกเท่านั้น เพราะโลกใน Friends of the Great Kingdom ยังคงเต็มไปด้วยอิสระเสรี ทุกอย่างแทบจะไม่มีจำกัดเวลาหรือ deadline ปราศจากความกดดัน เราสามารถใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่ต้องคำนึงถึงเป้าหมายหลักเลยก็ได้ ทำให้ใครที่อยากจะลองใช้ชีวิตแบบ slow life เกมนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน และ flow ของเวลาในภาคนี้จะช้าลงกว่าภาคแรกนิดหน่อย จาก 1 วินาทีจริงจะเท่ากับ 1 นาทีในเกม เป็น 2 วินาทีจริงจะเท่ากับ 1 นาทีของเวลาในเกม ที่ผลลัพธ์ก็คือผู้เล่นจะมีเวลาว่างให้ทำสิ่งต่างๆ เยอะขึ้นกว่าเดิมอีก ทำให้จะมีข้อจำกัดแค่เรื่องของ stamina และความจุกระเป๋าในช่วงแรกๆเท่านั้น อีกสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือการเล่น multiplayer ที่สามารถใช้จอยอีกตัวควบคุมอีกตัวละครได้ ขณะที่จอยหลักจะเล่นเป็นโนบิตะ ที่ถือว่ามีส่วนช่วยในการทำสิ่งต่างๆ มากๆ แม้ว่าคู่หูจะใช้ค่า stamina ร่วมกันก็ตาม งานภาพคืออีกหนึ่งส่วนที่ยังคงทำออกมาได้อย่างงดงาม ที่ใช้ art style แบบภาพวาดสีน้ำ อารมณ์เดียวกับภาคที่แล้ว แต่ก็ดูละเอียดละออมากขึ้น ที่เข้ากับธีมแบบ Story of Seasons และตัวละครจากโดราเอมอนสุดๆ และยิ่งบวกเข้ากับบทเพลงแบบสบายๆ ก็ยิ่งเพิ่มความชิล จนบางครั้งก็แทบจะเคลิ้มเลย ยังดีว่ามาพร้อม voice acting ที่ทำออกมาได้ดีทีเดียว นอกจากนั้นภาคนี้ยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย ที่ก็ถือว่าแปลออกมาได้ดี ทั้งเรื่องราว เมนู และชื่อตัวละครต่างๆ ก็อ้างอิงมาจากเวอร์ชันการ์ตูนที่เราคุ้นเคย ส่วนในแง่ของ performance นั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลดีทีเดียว ที่แม้ว่าบน Switch จะรันอยู่ที่ 30 FPS แต่ด้วยแนวเกมก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
さまざまな人たちが暮らす自然豊かな星、入間星で。
Doraemon Story of Seasons Friends of the Great Kingdom ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคต่อที่ยอดเยี่ยม กลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่spin-off ออกมาได้อย่างน่ารื่นรมย์ สไตล์เกมปลูกผัก แต่ก็ใส่ความเป็นโดราเอมอนเข้ามาได้อย่างลงตัว และยังปรับปรุงจากภาคแรกให้เล่นได้สะดวกลื่นไหลขึ้นกว่าเดิม งานภาพและเสียงที่งดงาม และสิ่งต่างๆที่แฟนๆ จากทั้งสองแฟรนไชส์คุ้นเคย ดังนั้น Doraemon Story of Seasons Friends of the Great Kingdom ก็จะทำให้คุณเพลิดเพลินและอมยิ้มไปได้ตลอดทั้งเกม แม้ว่าอาจจะมีแวะไปงีบหลับอยู่บ้างก็ตาม
春夏秋冬、みんなと過ごす日々はあっという間。
และนี่ก็คือคะแนนวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Doraemon Story of Seasons Friends of the Great Kingdom พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
ドラえもん、のび太の牧場物語。